นักเรียนชั้นป .1 อ่านหน้าที่ 10 และ 11 ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ M A T mat เสื่อ B A G bag กระเป๋า D A D dad พ่อ K A N can กระป๋อง H A T hat หมวก B A T bat ค้างคาว M A D mad โมโห K A T cat แมว F A T fat อ้วน B A D bad ไม่ดี